The cooking คนในครัว
S&P Quick Meal อร่อยเหมือนมีเชฟที่บ้าน
กลับมาทำซอสส้มกันต่อนะคะ เมื่อกี้นี้พี่อิกได้เทน้ำส้ม
ครับผม
ตั้งเตาไว้เรียบร้อยรอให้เดือดนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการเคี่ยวกันส่วนปลาแซลมอนก็ใกล้ได้ที่แล้วเนาะ
ใช่แล้วครับก็
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็เคี่ยวไปด้วยนะฮะเราก็เดี๋ยวอาจจะเอาแซลมอนออกมาเราก็เริ่มทอดกันเลยนะฮะมันจะได้
โอเค ได้เลยค่ะ
เสร็จพอดีนะครับเดี๋ยวเราไอ้ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเคี่ยวไปให้รสชาติเขาจัดขึ้นเราก็จะใส่เปลือกส้มไปนิดนึง
อืม
ให้รสชาติเขาชูกลับขึ้นมานะฮะ
แค่ให้เดือดก่อนหลังจากนั้นก็รอดู
ให้เดือดลดลงนิดนึง
อ่าโอเคค่ะ
ให้เดือดลดลงไปสักเกือบครึ่ง
ให้มันระเหยไปนิดนึง
ระเหยไปนิดนึงให้เกือบครึ่งนะฮะแล้วเราก็ชิมนะฮะแล้วก็ปรุงนะใส่ครีมใส่เนยสุดท้าย
ค่ะ โอเคได้เลยเดี๋ยวพิมพ์เอา
ครับ แซลมอนออกมา
แซลมอน มาแล้ว
นี่
แซลมอนนะ ถ้ามันมีหนังนะโอ้โห
โอ้โห อร่อยเลย
อร่อยมากเอากับกรอบๆด้วยนะคะ เริ่มเดือดแล้ว
นิดนึงโอเค อ่ะคืน
ค่ะ
<laughs> ไปที่พื้นเนาะ ให้น้ำมันเคลือบ
อือฮึ พี่คะ
ครับ
ปลาแซลมอนเนี่ยเขามีประวัติหรือเปล่าคะว่าแบบเอ้ยทำไมถึงตั้งชื่อว่าแซลมอนหรืออะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วมันมีรากศัพท์มาจากภาษาลาตินคือซาโมกับซาลาย
อืม
นะหรือว่าซาลายนั่นเองเราว่าปลาทะเลที่มาไข่ในแม่น้ำ
ค่ะ อืมอืม
นะครับปลาสามัญธรรมดาไม่ต้องเป็นชนิดไหนนะฮะก็คือรากศัพท์มาจากนี้ก็เลย กลายเป็นแซลมอนเพราะภาษาอังกฤษเนี่ยรากศัพท์จากลาตินอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับ
อื
แล้วปลาแซลมอนเนี่ยมีหลายชนิดด้วยไม่ใช่มีแค่แบบชนิดเดียวนะเราอาจจะไม่ค่อยรู้
ม เราแล้วเราเอามาทำอาหารได้กี่ชนิดอะคะก็ทั้งหมดเลยเหรอ
ทำได้หมดเลยได้หมดเลยแต่ว่าแต่ละชนิดนี้รูปร่างหน้าตาก็จะไม่เหมือนกัน
อืม
โอเคตอนนี้ กระทะรอแล้วนะครับ ก่อนที่จะเอาลงไปนะฮะเราเอาเขาเรียกว่าเปลือกส้มออกนิดนึงเพราะเราได้รสชาติของมันแล้วจากการหมักซึมเข้าไป ถ้าเอาลงไปเยอะเดี๋ยวจะไหม้ซะก่อน
ค่ะ
นะครับ แต่ติดได้นิดหน่อยไม่เป็นไรนะ ระวังกระเด็นนะฮะเพราะมีน้ำส้มอยู่
อู้
แต่ปลาแซลมอนนี่เขาต้องแบบปรุงแบบ ไม่สุก 100% เพราะว่ามันจะ แข็งนะฮะเราไม่อร่อยมันจะต้องแบบเกือบสุก
ค่ะ
100% ถ้าเป็นคนไทยก็น่าจะ 80% ยังฉ่ำ
ข้างในแบบยังสีส้มๆฉ่ำ
นะฮะวิธีการทอดปลาไม่ยากถ้ามีหนังก็เอาหนังลงก่อนเราก็ดูตรงขอบว่าเขาค่อยสุกขาวขึ้นมานะพอ
ค่ะ
เกือบที่ไปจบตรงกลางเราค่อยกลับ
แล้วปลาแซลมอนนี่มีประโยชน์มากไหมอะคะ
โอเค มีครับ มีประโยชน์มากเพราะว่ามันเป็นปลาน้ำลึกนะฮะมีทั้งโอเมก้า 3 ที่ช่วยบำรุงสมองนะฮะแล้วมีวิตามิน A D B6 B12 ด้วยนะก็มีเขาเรียกว่าโภชนาการสูงมาก
เยอะมากนะมีวิตามินแบบเต็มที่เลยอะ
ใช่ใช่
แล้วอย่างนี้เหมาะสำหรับใครบ้างอะคะ
โอ้ธาตุเหล็กด้วยแมกนีเซียม
โอ้
<laughs>
มีด้วยเหรอยังมียังไม่หมดนะนะคะ
มี ซิงค์อย่างเงี้ยคือใช่ซิงค์ก็คือสังกะสีนะฮะ
ค่ะ
ใครเหมาะกับใครใช่ไหมครับจริงๆแล้วก็เหมาะกับทั้งเด็กนะฮะคนชราเด็กที่กำลังเจริญเติบโตต้องการบำรุงสมองคนชราที่จะอาจจะเป็นใช่ครับ
ใช่ค่ะ ใช้ สารอาหารเยอะ
ใช่ครับแต่จริงๆแล้วทานได้ทุกคนแหละจ้ะ <laughs> ทับทิมก็ทานได้นะ
ชอบค่ะชอบทานปลา
อืม ดีฮะฉลาด
ฉลาดฉลาดแบบนี้อะฉลาดมากเลย
ฉลาด ฉลาดแกมโก
<laughs> โหยอะไรอะ
ง
อย่าไปเชื่อนะคะคุณผู้ชมอย่าไปเชื่อพี่อิ๊ก
<laughs> เอาล่ะตอนนี้ เราเคี่ยวซอสนะฮะเคี่ยวน้ำส้มใช้ได้แล้วเราเห็นมันเหือดลงไป
ค่ะ อ่ะฮะ
นะฮะเดี๋ยวเราก็
ด้านข้างที่ขอบนะคะ
จะใช้ละเราใส่ครีม
ค่ะ
นะใส่ครีมให้พี่หน่อยสักหนึ่งช้อนนี้หนึ่งช้อนนี้ก่อน โอเค กลับ กลับบ้าน กลับไม่ใช่กลับบ้านกลับด้าน นะฮะ
กลับบ้าน
ยังไม่ถึงกลับบ้านนะ
ปึ๊บ
กลัวจะแตกซะก่อนเอ้ยอย่า
โอ้ มีแบบเกรียมๆนิดๆอย่างนี้แหละ
ได้แล้วฮะ
ช้อนหนึ่งนะคะ
ได้แล้วครับ
ทะเล
ทีนี้เดี๋ยวเราใช้ตะกร้อตี
ต้องใช้ตะกร้อตีเลยเหรอคะ
ใช่
จะได้แบบเข้ากันใช่ไหม
ใส่อีกใส่ครีม
ใส่อีกโอเคค่ะ ใส่เยอะไหมคะ
โอเคครับ สมมติว่าน้ำส้มหนึ่งส่วนนะฮะใส่ครีมสองอันนี้เรามีอยู่ประมาณไม่ถึง100นะครับประมาณ
โอเค
50นะฮะใส่ไปเลยสัก100
ไม่เยอะเหมือนกัน โอเคค่ะ
พรวดเลยจ้ะ
เราต้องใส่ไปพร้อมกับตีไปใช่ไหมคะ
ใช่พรวดเลยพรวดโอเคพอครับ
โอเคพรวดเลยปึ๊บพอก่อนนะ <laughs>
เลยทีเดียวอ่ะใส่อีก
ใส่อีกปึ๊บ
โอเคพอละ
เราต้องระวังไม่ให้มันแยกกันใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ ถ้ากรดเนี่ยเจอนมหรือว่าครีมมันก็แยกตัวอยู่แล้วนะครับแต่ครีมบางยี่ห้อมันจะมีเขาเรียกว่า
ต้องเป็นครีม
thicken cream มันก็จะหนักขึ้นมันก็จะแยกยากนะฮะ โอเค แล้วเราก็ปรุงรสด้วยเกลือและพริกไทยนะครับมาปรุงเลยใส่เลย
เย่
ใส่เยอะๆหน่อยเพราะว่า <laughs> มองไม่เห็นเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอเค
โอเคนะ
แล้วก็พริกไทยด้วยครับ
พริกไทยค่ะ
ได้เลยจ้ะ
อีกไหมคะ
อันนิดหนึ่งครับนิดหนึ่ง
โอเค
โอเค นะฮะเสร็จแล้วอ่ะให้น้องตีไป
โอเคค่ะ
เดี๋ยวพี่ก็จะ
ต้องคอยเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ
ได้ตีไปจ้ะตีแล้วเดี๋ยว โอเค เอาละอ่ะยกออกมา
ปลาแซลมอนเราโอเคไหมคะพี่
โอเคจ้ะ กำลังดีเลย
เวลาทำสองอย่างพร้อมกันต้องระวัง <laughs> ไม่ทัน
อ่ะเราใส่เนยสุดท้ายไปเพราะว่าจะให้มันเงา
ไหม้นิดนึง ค่ะ
นะละข้นขึ้นนะครับแต่ต้องปิดไฟก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเนยแตกมันตีเลยคนเลย ตอนนี้ก็ข้นขึ้นแล้วนะครับ ถ้าสมมติว่า ตีไปตีมาไม่ข้นสักทีนะฮะแต่รสชาติใช้ได้แล้วเราใส่แป้งข้าวโพดนะหรือแป้งมันผสมน้ำนิดนึงลงไปเหมือนทำราดหน้าให้มันอยู่ตัวเซ็ตตัวนะครับตอนนี้ก็เป็นซอสแล้วนะ
ค่ะ เป็นครีมละ
ซอสที่ดีต้องเคลือบช้อนนะครับ
ค่ะ
ปลาแซลมอนก็น่าจะสุกได้ที่แล้วนะฮะเดี๋ยวเราก็ มาจัดจานกันดีกว่า
โอเคได้เลยค่ะ
จานแบน
อันนี้นะคะ
นี้แหละ นี้แหละจัด
พี่อิ๊ก
ครับผม
เขาที่มีของช่วย
นานๆจะช่วยพี่สักทีไหนมีของอะไร
แหม ก็จะจัดจานแล้วไงคะ
โอ้โหมี
ทะเด
prop เยอะจริงๆเลย
น มีให้เลือกค่ะว่าจะใช้อะไร
พี่ว่าเนี่ยใส่จริงๆพริกก็เข้านะถ้าพริกใบเชื่อม แต่ว่าผักชี
ต้องหวานเหรอ
ผักชีเนี่ย
ค่ะ
เข้ามากกับส้มนะครับเดี๋ยวเราจะให้น้องทับทิมสับ
สับเลยเหรอคะ
แบบ หยาบ
อย่า
หยาบแบบละเอียด
อยากแบบละเอียดด้วย
หยาบละเอียด นะครับ เก่งมาก
นะ
ซ้อน
เราจะเพิ่มสีสัน
ครับ
ถ้าทิมว่าแบบนี้ก็ดีนะคะเดี๋ยวเราต้องหาเมนูใหม่ๆที่แบบใช้ผลไม้
ใช้ผลไม้ใช่ไหม
มาเป็นวัตถุดิบอีก
ทำไมฮะเพราะหอมดีใช่ป่ะ
หอมดีค่ะ และแปลกด้วยให้อารมณ์
โอ้ ซอสเยอะๆเนาะ
ได้เลยค่ะ อยากชิมแล้วนะเนี่ย
นะฮะ
หยาบละเอียด ตามที่พี่อีก
โห
ต้องการ
หยาบแบบละเอียด
หยาบแบบละเอียด
เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาคลุกได้ละอย่างเงี้ย
โอเคค่ะ
แล้วเสร็จแล้วใส่คลุกเข้ามาในนี้เลยใส่ในนี้
ใส่ บูสีสัน
สีสันสวยงามขึ้น
ดีมาก แล้วตัวผิวส้มนี่เรายังใช้อีกไหมคะ
ไม่เป็นไรละครับผิวส้มพอแล้ว
เพราะอ๋อโอเคได้เลย
นะครับ หน่อยวางไว้ข้างบน
ว้าว หน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะคะ
มีส้มฉ่ำๆนะฮะ
ใช่ เดี๋ยวต้องชิมเพราะทิมไม่เคยชิมอาหารที่มีส้มเป็นส่วนประกอบมาก่อน
จริงเหรอฮะอาหารคาวใช่ไหม
เดี๋ยวลองดูใช่ค่ะเดี๋ยวพักสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาชิมพร้อมกันค่ะ อืมันจะมีเหมือนกับรสชาติเนย
อืม
กลิ่นหอมของเนยด้วยที่มามีกลิ่นส้มอ่อนๆแล้วก็เนยเด่น
ครับ อืม
ครีมเด่นอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ใช่แล้วครับคือ
อร่อยดี
มันเป็นของคาวเราต้องใส่เนยลงไปให้มันคาวขึ้นถ้าสมมติว่าใส่ครีมเฉยๆมันก็จะเป็นเหมือนกับขนมคาว
อืม อืม
The cooking คนในครัว